ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่า เป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยนะครับอย่างวันนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน วันที่เจ็ดเนาะเจ็ด ธันวาคมหกแปดนะครับ วันที่หก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ถือว่า สายวิ่งสายรูดนะครับก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะ มา โชคดีมาต่อเนื่องเนาะ มากกว่าสามสิบกว่างวดแล้วเนาะ รอบนี้ก็ได้ไปทั้งบนทั้งล่างเลยครับตัวเลขที่ ให้ไปเนี่ยนะครับ ล่างเนี่ยสามมาที่หลักหน่วยนะครับ ส่วน บนเนี่ยเจ็ดเนาะ เจ็ดมาที่หลักหน่วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาหลักร้อยด้วยนะครับ ชุดสองตัวเนี่ยลุงตั่นวางสามเจ็ดไว้เนาะ สามเจ็ดเจ็ดสามเนาะแต่ปรากฏว่า เจ็ดกับสามเนี่ยมา คนละตำแหน่งกันเนาะตัวหนึ่งมา บนตัวหนึ่งมาล่างเนาะก็เลยพลาดไปสำหรับชุดสองตัวเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่เจ็ดธันวาคมหกแปดเนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ เจ็ดธันวาคมหกแปดนะครับในการ วิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับลุงตั่นก็ ยังใช้รูปแบบครับหรือว่า ตารางวางตัวเลขนะครับที่เคยใช้มานานเนาะ หลายเดือนแล้วนะครับก็ถือว่าในระยะนี้เนาะก็ไม่มีการ ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับยังใช้ รูปแบบเดิมหลักการเดิมนะครับเกี่ยวกับ การหาผลบวกนะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เนาะก็ยัง ใช้หลักการเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์เนาะ ที่เอามาวางใน ตารางนะครับตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า เดินดีมาทุกงวดเลยนะครับในรอบ สามสิบกว่างวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ถือว่าสูตรยังสามารถวิเคราะห์ต่อได้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับหกธันวาคมนะครับ สามตัวบนนอย วี ไอ พี ก็คือ เจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะ ส่วนสองตัวล่างก็จะเป็น ศูนย์สามเนาะ ตัวที่มาเนาะ ตัวที่มาเนี่ยจะเป็น สามนะครับมาที่หลัก หลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็ เจ็ดเนาะเจ็ดมาที่หลักหน่วยบนเนาะ แล้วก็มาที่หลักร้อยด้วยนะครับสำหรับเจ็ดนะครับ บังเอิญเนาะลุงตันจับชุดสองตัวเนี่ย ก็คือเจ็ดสามสามเจ็ดไว้เนาะปรากฏว่า ตัวหนึ่งมาบนตัวหนึ่งมาล่างเนาะก็เลยพลาด ชุดสองตัวเนาะคงจะได้แต่ ท่านที่นำไปวิ่งหรือไปรูดนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่เจ็ดธันวาคมหกแปดเนาะหลังจากที่ลุงตันได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงใน ตารางเนาะ ตัวเด่นตรงกลางงวดนี้นะครับลุงตันให้สี่นะครับเป็น ตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับหรือว่าแถวข้างบนเนี่ยวิเคราะห์ได้ เจ็ดเนาะ ต่อมาแถวที่สอง ข้างล่างนี้เนาะวิเคราะห์ได้สามนะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหกนะ ต่อมานะครับสาม สามแล้วก็สี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น สองเนาะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ เจ็ดธันวาคมหกแปดนะครับก็จะมีสามเนาะ มีสามมีสี่มี เจ็ดนะครับ อ่าทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวเนาะ อ่าชุดสองตัวลุงตันก็จะ เริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี อ่า สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับแล้วก็มาสามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็ สี่หกนะครับ สี่เจ็ด สี่แปดนะ อ่าอันนี้ก็เป็นชุด สองตัวเนาะที่วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ใน ตารางทั้งสองแถวนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณา ตัวเลขในตารางนะครับ ทั้ง สองแถวนี้ได้นะครับเนื่องจากว่า ตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า ตัวเลขในตารางเนี่ยก็เดินดีมาโดยตลอดนะครับ ไม่เคยหลุดเลยนะครับในรอบ สามสิบกว่างวดที่ผ่านมาเนาะก็เป็นกลุ่มตัวเลขที่ น่าสนใจเนาะที่สามารถนำไปลุ้นเป็น ตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ก็การวิเคราะห์นะครับก็ถือว่า ยังไม่มีการ ปรับปรับเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับหลักการเนาะหรือรูปแบบในการนำเสนอนะครับ ก็เนื่องจากว่าการ วิเคราะห์เนาะหรือว่าการหาผลลัพธ์มาวางในตารางเนี่ยนะครับ ตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่า มา อย่างต่อเนื่องกันอยู่นะครับถือว่า ตัวเลขไม่หลุดนะครับแต่ว่า อาจจะไม่เข้ากับชุดสองตัวเนาะแต่ท่านที่ นำไปใช้ในการวิ่งหรือรูดเนี่ยก็คงทราบดีเนาะก็เข้ามาอย่าง ต่อเนื่องกันอยู่นะครับก็เลยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ หลักการใดๆเนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ